สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดวังไผ่นะคะตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะวัดวังไผ่นะคะจะมีงานนะคะปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมานะคะในวันที่ 27 ธันวาคมนะคะ 2515 ถึงวันที่ 5 มกราคมนะคะ 2516 ค่ะอยากเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะได้ที่วัดวังไผ่นะคะภายในวัดจะเป็นไปมายังไงเดี๋ยวจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะกราบนมัสการหลวงพ่อนะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมภายในวัดกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านสันพระอธิการพระนโชติกิตตปัญโย ภาษานี้ก็เป็นภาษาที่ 12 เนื่องจากวันนี้ ทางวัดวังไผ่ของเราก็จะได้จัดให้มีงานฝังลูกนิมิต งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ธันวา 2565 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2566 ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดวังไผ่ ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มาร่วมสร้างบุญด้วยกันสำหรับอุโบสถหลังนี้ก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2559 ก็สร้างอุโบสถหลังนี้ก็แล้วเสร็จมาก็ทางวัดเราก็จะได้จัดให้มีงานฝังลูกนิมิตและญาติโยมท่านใดจะมาร่วมงานบุญฝังลูกนิมิตร่วมเป็นเจ้าภาพ ตัดมีดตัดหวายลูกนิมิตก็ติดต่อได้ทางอาตมาก็ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญมาร่วมงานบุญกฐินทางวัดวังไผ่ของเรา งานบุญกฐินก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาเป็นวันตั้งองค์กฐินวันที่ 30 ตุลาก็จะเป็นวันทอดองค์กฐินสำหรับเจ้าภาพก็มาจากทางสมุทรปราการคุณโยมจิตสวัสดีได้เป็นเจ้าภาพ คุณโยมท่านมีความประสงค์ว่าญาติโยมท่านใดจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินก็ได้เขาขอเป็นกฐินสามัคคี อันนี้ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมมา ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินณวัดหนองไผ่สุดท้ายนี้ก็ทางอาตมาก็จะให้พรญาติโยมที่ มีใจบุญใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นงานกฐินก็ดีงานฝังลูกนิมิตก็ดีคุณโยมก็รับพรเนาะอภิวาทนาเสเรสเนจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ
ครับสวัสดีครับท่านผู้นี้ผมสกลเดชได้อยู่วัดวังไผ่นะครับตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับวัดนี้เป็นวัดที่จะมีงานบุญใหญ่งานผูกพัดสีมานะครับวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นะครับถึงวันที่ 5 มกราคม 2566 นะขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญนะครับร่วมบุญร่วมบริจาคนะหรือว่าร่วมบุญร่วมทาน จองลูกนิมิตหรือว่ามีดตัดหวายร่วมบุญกับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเอาละครับเดี๋ยวกราบถามท่านพี่กำนันว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรที่พี่กำนันได้ช่วยเหลือและ อุปถากวัดมากมายนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปนัดดาชื่นอยู่กำนันตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ค่ะ ก็ สำหรับวัดวังไผ่นะคะตำบลนครสวรรค์ตกแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ เจ้าอาวาสนะคะเป็นผู้ที่บุกเบิกนะคะ แล้วก็ดูแลวัดเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ใจบุญสุนทานนะคะ เข้ามาทำบุญที่วัดนะคะ ก็จำนวนมากมายนะคะ แต่ว่าช่วงปีใหม่นี้นะคะ ตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นวันหยุดนะคะ ถ้าไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนนะคะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะมาร่วมทำบุญนะคะ ฝังลูกนิมิตนะคะ ณวัดวังไผ่แห่งนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม พศ 2565 ถึงวันที่ 5 มกราคม พศ 2566 นะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมบุญด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับมาร่วมบุญร่วมทานกันนะครับที่วัดวังไผ่นี้ตำบลนครสวรรค์ตกนะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะวันนี้ผมสกลเดชต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนและลาคณะกรรมการด้วยลาพระคุณเจ้าด้วยครับสวัสดีครับ